ยังไม่เข้าไป
นี่ครับ ปั๊มน้ำโซล่าเซลล์ ขนาด 24 โวลต์ 280 วัตต์ นี่ ต่อตรงเข้ากับแผงโซล่าเซลล์เลยนะครับ โซล่าเซลล์ขนาด 300 วัตต์ นี่ลองเปิดเลยตอนบ่ายโมง เปิดตรงนี้ครับ เปิด นี่ครับ น้ำแรงมากครับ
โอ้ยน้ำเบิด
<laughs>
น้ำในถัง
ประกอบสำเร็จแล้วนะครับสำหรับต่อตรงใช้งานเลยนะครับ ตัวนี้ก็เสียบบวกลบเข้ากับแผงเลยนะครับ ทดสอบกระแสขณะโนโหลดนะครับ ของ ปั๊มแช่ 24 โวลต์ 280 วัตต์นะครับ ทำการเปิดเครื่องนะครับ เสียงไม่ดังมากนะครับ 1.2 แอมป์นะครับ 1.18 1.19 นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ครับสวัสดีครับวันนี้ทางช่องนายช่างเรานะครับ ก็จะพามา ชมนะครับ แกะกล่องก่อนการใช้งานนะครับ ของปั๊มแช่หรือว่าปั๊มไดโว่นะครับ ชุดนี้ก็เป็นการสั่งมาทดลองใช้งานนะครับ สำหรับ สูบน้ำในบ่อนะครับ ตัวนี้เป็นขนาด 280 วัตต์นะครับ ระบบ 24 โวลต์ ก็ตัวขนาดประมาณนี้นะครับ เทียบกับมือผม ก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับ น่าจะแรงน่าดู มีสายแถมมาด้วยนะครับ ประมาณ สายไฟ 5 เมตรนะครับ มีบอกพร้อมตัวคีบแบตนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่เดี๋ยวผมก็ต้องตัดทิ้งนะครับ แล้วก็ใส่เบรกเกอร์ แล้วก็เข้าแผงอีกทีหนึ่ง จะต่อตรงจากแผงเลยนะครับ ตัวนี้ ไม่ต้องใช้แบตนะครับ ตัวนี้ก็คือกล่องที่ได้มานะครับ เป็นยี่ห้อของเขา อุปกรณ์ที่ได้มาด้วยนะครับ ก็ จะเป็นตัวต่อสายนะครับ แถมมาให้3ชุดเลย แล้วแต่ขนาดสายยางที่เราจะเลือกใช้ได้เลยนะครับ สายใหญ่ สายเล็กก็มีนะครับ ตัวนี้สายเล็ก 3 ขนาดนะครับ แล้วก็มีโอลิงมาให้ด้วยนะครับ 3 ตัว แล้วก็คู่มือนะครับ หมดแล้วนะครับ คู่มือก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้นะครับ ตัวนี้สายยางโอลิงน่าจะใส่กับตัวนี้นะครับ ก่อนที่จะขันนะครับ ใส่กับ หางปลาไหลนะครับ ป้องกันน้ำรั่วน้ำซึมนะครับ ใส่เสร็จแล้วก็ขันเข้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพามาชม รายละเอียด ความสวยงามของการ ประกอบชิ้นงานนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แม็ก 12 เมตร รอบ 5,000 ไม่ใช่รอบนะครับ R ต่อนาทีไม่รู้อะไรนะครับ speed อ๋อ speed ตัวนี้ก็เป็นตัว กันฝุ่นกัน ไม่ใช่ฝุ่นครับกันเศษไม้อะไรเข้านะครับ ตัวกรองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถอดทำความสะอาดได้นะครับ ตัวเครื่องเป็น สีสแตนเลสนะครับ ไม่รู้สแตนเลสจริงหรือเปล่าครับ ก็ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวทดลองใช้จริงจะ ถ้ามีโอกาสจะได้ทำคลิปมาให้ชมกันอีกทีนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ